สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการทำเทมปุระโซบะ แล้วก็เทมปุระด้งค่ะ ทั้งสองมันต่างกันยังไง เดี๋ยวแม่หวานจะอธิบายให้รับทราบนะคะ เริ่มแรกเมื่อน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่เทมปุระลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีฟักทอง ฟักทองที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าเอ่อไม่ฉ่ำน้ำ แล้วก็สุกง่ายนะคะ มีรสหวานอร่อยอร่อยด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะ แม่หวานก็จะทอดสปริงโรลนะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของอายากะค่ะของทอดวันนี้นะคะ มีผักด้วย นั่นคือแอสพารากัสค่ะ แอสพารากัสทำให้ผิวพรรณสดชื่นนะคะ แล้วก็ใครที่เหนื่อยรับประทานแอสพารากัสก็จะทำให้หายเหนื่อยได้รวดเร็วด้วยค่ะ เราจะเอาแป้งโกกินะคะ ผสมกับน้ำเย็นนะคะ ให้มีความเหนียวหนึบค่ะ นี่คือพาสลีย์แล้วก็สะระแหน่รวมทั้งต้นหอม ต้นหอมก็จะซอยให้ละเอียดนะคะ เพื่อใส่ไปน้ำซอสที่จะกินกับโซบะค่ะต่อจากนั้นนะคะ แม่หวานก็จะเริ่มทำ เอ่อ เทมปุระด้งนะคะ เทมปุระด้งนี่ก็คือเราจะหั่นผักที่ละเอียดนิดนึง อย่างเช่นที่เห็นในภาพนะคะ เป็นฟักทอง แล้วเราทำเป็นแพร เราทอด เราไปวางบนข้าว แล้วก็ราดด้วยโชยุค่ะ จะอร่อยมากค่ะ ไส้กรอกไก่นะคะ เดี๋ยวแม่หวานจะทอดนะคะ เพื่อทำเป็นสลัดให้กับอายากะค่ะนี่คือเทมปุระทั้งหลาย รวมทั้งเทมปุระที่เป็นแพรด้วยนะคะ ที่ทำเทมปุระด้งค่ะ หลังจากแม่หวานทอดไส้กรอกไก่นะคะ ก็มาล้างจานค่ะ งานทำความสะอาดก็เป็นความชำนาญที่สุดของแม่หวานนะคะ เมื่อล้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว หันกลับไปมองพอดีเลยค่ะ ไส้กรอกเหลืองงดงามแล้วค่ะ ก็วางลงบนผักล็อกเก็ตนะคะ เพื่อจะทำเป็นสลัดสลัดให้กับอายากะค่ะต้นหอมนะคะ ใส่ไปในน้ำซอสนะคะ แล้วก็โรยถั่วเล็กน้อยลงไปบนสลัดค่ะ อาหารเย็นเริ่มแล้วนะคะ แม่หวานก็เอาโซบะนะคะ มาวางบนจาน แล้วก็ใส่โนริฝอยๆนะคะ ใช้มีดหรือกรรไกรก็ได้ค่ะ หั่นลงไปเลยนะคะ นี่คือน้ำโซบายุค่ะ ก็คือน้ำที่เราลวกโซบะนั่นเองนะคะ มาดื่มแทนน้ำชาค่ะ อาหารเย็นเรียบร้อยอย่างที่เห็นนะคะ น่ารับประทานมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป เทมปุระโซบะ แล้วก็เทมปุระดงนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้กับ channel ของแม่หวานละมุนมัมด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ